สวัสดีครับ วันนี้นะคะผมอยู่ที่วัชรพล1/10นะคะผมจะมารีวิวร้านเด็ดนะครับย่านนี้คือต้องมานะครับ ก็จะเป็นร้านต้มเลือดหมูรางน้ำนะครับ นี่นะครับแต่ผมจะพาไปดูลูกสาวของคุณป้าพานะครับก็คือคุณสุภานีนะครับขอสัมภาษณ์คุณสุภานีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ขายอะไรบ้างครับ
มีต้มเลือดหมู มีก๋วยเตี๋ยวเครื่องใน ขายมาเพิ่งย้ายมาจากรางน้ำนะคะ อยู่รางน้ำประมาณ 40 กว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณแม่ค่ะ
นะครับร้านนี้ดูน่ากินมากเลยนะครับ ดูครับ เปิด6 โมงเช้านะครับ แล้วร้านนี้ก็ไม่ได้มีแค่ร้านเดียวนะครับ ก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับป้าพา มีร้านนี้ขายอะไรบ้างครับ
ขายข้าวมันไก่จ้า
ขายข้าวมันไก่นะครับ ข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ ลองมาชิมกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับร้านนี้ก็จะเป็นหลายอย่างเลยครับ ทั้งเป็นน้ำหวาน หรือจะเป็นเปรี้ยวๆสดชื่นก็มีนะครับ แล้วก็จะมีตู้กาแฟนะครับขายเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่แล้วก็โกโก้นะครับ สามารถมากดกันได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตลาดของเรานะครับ เราอยู่ในตลาดมูมารวยนะครับ search คำว่าตลาดมูมารวยมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ครับหน้าร้านต้มเลือดหมูรางน้ำนะครับ อย่าลืมมากินกันนะครับ บ๊ายบาย